เพื่อนผมเนี่ยคนในหมู่บ้านเดียวกันน่ะ
ค่ะ
ทุกๆปีเนี่ยมันจะไปชกมวยแล้วเราก็จะเห็นมันโอ้โหไอ้นี่มันอยู่ไปชกมวยค่ายไหนมามันเท่จังว่ามันขาวมันดูหล่อมึงอยู่ไหนวะมันบอกมันอยู่ชลบุรี มันบอกว่าถ้ามึง ไม่ได้เรียนมึงไปต่อยมวยกับกูไหม
อา
มันก็ชวนชักชวนไว้ พอวันหนึ่งเราจบม.3 เสร็จปุ๊บเราก็ไม่มีตังค์เรียนเพราะว่าพ่อแม่ยากจน
ค่ะ
ก็เลยทักไปหามันก็หยอด โทรศัพท์สมัยนั้นมีโทรศัพท์หยอดตู้อยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี เขียนจดหมายส่งไป
อืม
มันก็บอกให้มาเลยที่นี่ที่นี่พี่ชายผมก็พาไปหา ก็อยู่นั้นยาวเลยตั้งแต่อายุ15ปีจนถึงอายุ21ปี
อยู่กับพี่ชายด้วยไหมคะ
พี่ชายก็กลับเลย
อ้าวพี่ชายไม่อยู่ค่ายเหรอ
ไม่อยู่ไปส่งผมก็กลับเลย
อ๋อ
ผมไปถึงเนี่ย3วันแรกมันเหมือนนกที่โดนทอดทิ้ง
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยออกจากบ้านไม่เคยไปนอนบ้านใครนอนอยู่บ้านแม่พอวันหนึ่งอายุ15ปีต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ค่ายมวยที่ชลบุรี ร้องไห้คิดถึงแม่ทุกวัน3วันร้องอยากจะกลับบ้าน
อืม
จนพี่ชาย ต้องมาหาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วสุดท้ายพี่ชายมาพูดคำหนึ่งที่บอก มึงต้องอยู่นะเพื่ออนาคตของมึงและเพื่อ ทุกคนในหมู่บ้านความหวังของหมู่บ้าน
อ๋อ
มันแบกภาระไว้เยอะมาก
อืมๆ
เราก็เลยตัดสินใจอ้าวอยู่ก็อยู่สู้ก็สู้สู้ทั้งน้ำตา